ครับ 3 2
ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 นะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะครับ ดาวที่ขยับนะโยกย้ายมีอิทธิพลกับชะตาของคุณไม่น้อย แต่ก่อนที่จะมาฟังรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ดูดวงดี by TV by Today ไว้ในทุกๆช่องทาง และโซเชียลมีเดียนะครับของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง ชาวลัคนาราศีกันย์ นะดาวราหู ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ เล็งลัคนาของคุณอยู่ แต่เดี๋ยวพอช่วงกลางๆเดือนเมษายน ดาวอาทิตย์จะย้ายไปเป็นมหาอุด แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะกับชะตาของคุณ ดาวเกตย้ายออกจากลัคนาของคุณ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 อารมณ์ไม่ดี จิตตก คิดอะไรไปแต่ในทางลบ ไม่สบายใจ มีแต่ความรู้สึกหม่นๆเซ็งๆ นะ ให้ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ วันที่ 6 ถึง 10 การเงินการทองขยับดีขึ้น มีความปลอดโปร่ง มีความแฮปปี้ มีความสบายใจในเรื่องของการเงิน 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นคุณเหมือนกับอยากจะไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง จึงพยายามที่จะรัดเข็มขัด ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อไปซื้อของที่คุณนั้น ปรารถนาที่อยากจะได้ไว้อยู่ 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นอารมณ์หม่นๆจิตตกๆอีกแล้ว นี่แหละชาวลัคนาราศีกันน่ะเมษายนเนี่ยจิตตกบ่อยนะครับ เดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เข้ามากระทบ ซึ่งส่วนหนึ่งเลยเนี่ยสำคัญเลยจะมาจากเรื่องความรัก เดี๋ยวจะลงดีเทลรายละเอียดให้ แล้วก็ 21 จนถึง 25 take action ทำอะไรให้ระวัง ระวังคำพูด ระวังการแสดงออก มีศัตรู ทั้งลับๆ ทั้งเปิดเผยอยู่นะครับ ต้องบอกตรงนี้เลย แล้วก็ 26 จนถึง 30 การงานการเงินดี แต่ความรักไม่ได้อย่างใจนะครับ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณศัตรูทั้งในทางลับ ทั้งในทางลับ ทั้งในทางเปิดเผย มักจะแสดงออกมาให้เห็นนะครับ ไม่ต้องไปหลบกันแล้วว่ามึงคิดยังไงกับเรา มึงคิดยังไงกับกูนะฮะ เห็นกันจะๆเลยก็เป็นอะไรที่โดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีกัน แต่ความที่ดาวการเงินมันยังส่งผลที่ดีก็ถือว่าคุณมีความแฮปปี้อยู่ ไม่มากก็น้อยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความยุ่งยากในเรื่องของสัมพันธภาพมองไปมองมาก็เห็นดาวราหูที่เล็งลัคนาอยู่เป็นพินทุบาทมองไปอีกทางหนึ่งก็ไปเห็นอีดาวศุกร์เป็นพินทุบาทอีกศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์จึงส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสที่ตัวเองนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพที่ซ้ำซ้อนถ้าไม่คิดอะไรมากคบไปก็ happy แต่ถ้าเมื่อไหร่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมามันทำยากลำบากซะเหลือเกิน ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องหาเรื่องจับพงจับผิดกันทำให้จุกจิกใจกันไปต่างๆนานาในเดือนเมษายนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล